เราก็ปังแล้วจุดธูปได้เลยตรงๆ โอ้ได้ก็สอง
200,000
เที่ยวนี้ต้องปังทุกคนนะ
ได้มาเปิดดวงเปิดทรัพย์ก็ทำให้พวกเราได้กำไร 3-4 แสนต่อเดือน
มันคือความเชื่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างเรามองไม่เห็นแต่ถ้ามันรู้สึกติดขัดแสดงว่ามันมีอะไรที่ยังไม่เปิดให้เรา พอเรามาทำแล้วมันเปิดแล้วมันได้จริง
แล้วมีคนว่าเรางมงายไหม
ก็มีนะ เราก็บอกว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเถอะแต่เราศรัทธาคิดว่าตัวเองน่าจะมีบุญกับปู่เพราะมาทีไรก็ปังทุกที
สวัสดีครับ โอ้โห คนที่ดวงเฮงดีกว่าใครเอ่ย
พี่ชื่อกนกรักสินขาวนะคะ อยู่จังหวัดนครสวรรค์มาขอพรท่านก็ได้สมความปรารถนาทุกครั้ง ครั้งแรกมาบนมาขอพรจากท่านให้ลูกสอบไปเมืองนอกให้สำเร็จ ก็สำเร็จ
พอครั้งที่สองมา
เนี่ยชวนเพื่อนมาแล้ว
ชวนเพื่อนมา
คือเพื่อนอยากมาก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกๆคนก้อนใหญ่ก้อนโต แล้วก็จะนำนางรำทุกคนมาถวายรำให้ แล้วเราก็ปังเราก็ปังแล้วจุดธูปได้เลยตรงๆ โอ้ได้ก็สอง
200,000
เที่ยวนี้ต้องปังทุกคนนะ
เรียกได้ว่ายกทัพจากนครสวรรค์มาเลย
ใช่ค่ะใครที่ชอบมาสายมูก็มาไหว้พระทำบุญหลวงพ่อทุกๆรูปทุกๆองค์เนี่ยก็ขอพรจากท่าน ในใจเราคือขออะไรก็จะได้อย่างนั้นค่ะแต่เที่ยวนี้มาตั้งใจจะมาขอพรขายที่ชุดหน้าเต็มกันนี่ค่ะ
จัดเลยเนาะ
จัดเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบพระคุณนะครับโชคดีมีชัยนะฮะครั้งหน้าเจอกันใหม่อีกนะครับ
ชื่อวาจาล้อดีค่ะ มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะ ประมาณ 8 ครั้งแล้วค่ะ มาขอพร
โฟกัสเรื่องอะไรฮะ
โชคลาภค้าขายแน่นอนค่ะสองอย่าง คือตั้งแต่มาเนี่ยคือ 11 งวดติด
เฮ้ย11งวดติด
ใช่ ตั้งแต่ 16 เมษามาเนี่ยคือ 11 งวดติด
วันนี้นำอะไรมาถวายเมื่อสักครู่เห็น
ข้าวสารน้ำแดงน้ำและก็พวงมาลัย
เอาอีกแล้วปังอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ บูชาองค์ปู่ไป คือเลขบาร์โค้ดองค์ปู่ตามมา 4 รอบ บอกว่าถ้ามีโชคลาภจะนำข้าวสารน้ำน้ำแดงอะไรเงี้ยมาถวายท่านก็คือจะมาเจอมือโชคลาภค้าขายได้ตลอดเราอยากทำแล้วเรามีความสุขแล้วเราทำแล้วเราได้เราปังเหมือนการเงินก็เข้ามาตลอดไม่ขาดเหมือนเราค้าขายอย่างเงี้ยลูกค้าก็มีทุกวันแบบคนอื่นเขาไม่ได้คือแล้วแต่เราก็คือได้ทุกวัน
แล้วมีคนว่าเรางมงายไหม
ก็มีนะเราก็บอกว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเถอะแต่เราศรัทธาในตัวองค์ปู่คิดว่าตัวเองน่าจะมีบุญกับปู่เพราะมาทีไรก็ปังทุกที ถ้าใครอยากมาวัดเดิมบางคงคารามมาได้เลยนะคะ ปังจริงค่ะ
มาจากไหนกันครับ
มาจากกรุงเทพกันค่ะ ได้มาเปิดดวงเปิดทรัพย์ก็ทำให้พวกเราได้กำไร 3-4 แสนต่อเดือน
มาครั้งแรกตอนสิ้นเดือนมีนาคม เปิดครั้งแรกเลยกำไรหลักแสนเลยค่ะ จนตอนนี้
ดวงเปิดตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ ก็คือขายดีมาก จนได้กำไรหลักแสน ก็เลยจะมาทุกเดือนค่ะ
มันคือความเชื่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างเรามองไม่เห็นแต่ว่ามันถ้ามันรู้สึกติดขัดแสดงว่ามันมีอะไรที่ยังไม่เปิดให้เรา เพราะฉะนั้นพอเรามาทำแล้วมันเปิดแล้วมันได้จริง ๆ ด้วยความที่การลงมือทำบวกกับสายมูยังไงมันก็ปังแน่นอนสำคัญคือเราต้องลงมือทำด้วย
มันเกี่ยวกับจิตบริสุทธิ์ที่เกิดจากความเชื่อ บวกกับเราศรัทธาด้วย คือต้องบอกว่าความโชคดีเกิดขึ้นจริง
เชิญชวนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาวัดเดิมบางนะคะ มาได้เลยเพราะว่าพระอาจารย์ไม่ได้บอกให้เราเชื่อแบบงมงาย แต่เขาจะให้เราเชื่อแบบมีสติ แล้วก็การเปิดดวงค่ะ เป็นการเปิดแบบให้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามันงมงายลองมาดูค่ะ เพราะว่าเคยมาครั้งแรก เรารู้สึกว่า ศรัทธาท่านเลย ท่านบอกให้ไม่งมงายนะ แต่มันเป็นการเปิดเพื่อให้เราลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เชิญมาค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเราด้วยนะ ความสามารถของเราล้วนๆด้วยนะ แต่กำไรหลักล้านเลยดีไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ